สี่หมื่นห้า สองหมื่นห้า สองหมื่นเจ็ด สามสี่ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
มันไม่เต็มนะพี่มันเป็นเศษนะห้าร้อยอ่ะ
เห็นไหมอ่ะเอาไปโอเคก็เป็นสี่แสนหกหมื่นสองพัน
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับมาดูพระลูกค้าท่านหนึ่งส่งรูปภาพมาดูแล้วน่าสนใจมากๆพระส่วนใหญ่จะเป็นพระที่เลี่ยมทองและเป็นพระที่นิยมเล่นหากันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ชลบุรีผมจะได้เช่าพระไหมครับเดี๋ยวตามมาดูกันได้เลยครับ ไปตามมาดูกันครับ โหนี่แสดงว่าวางไว้นานมากแล้วเนี่ย ไอเทียนมันโดนความร้อนละลายออกมาเลย
อ๋อมันอยู่ในกระเป๋าอยู่ใน
ใช่ไหม
ในใน
เราก็ไม่ได้หยิบออกมาเลยเนี่ย
ครับ
เราเอาชุดสุขใจก่อนดีกว่า
ครับ
ชุดอย่างนี้เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่บ้าง
อันนี้ขอสักสามสิบหกได้ไหมครับ
อืมอ่ะแล้วอย่างนี้
อันนี้ขอสิบแปด
อันนี้พี่ลดเต็มที่เท่าไหร่ได้คู่เนี่ย
พี่ว่ามา ขอให้หน่อยพี่
มันจะ
อีกนิดนึง
มันจะมัน
นิดนึง
สี่สี่แล้วกัน
สี่สิบห้าไปพี่เด้
มันจะเต็มไปนะ
อ่าให้ผมเถอะ
มันจะแปลมันเท่ากับเท่าไหร่วะเนี่ยเราขอคำนวณนิดนึง
เอาผมก็ขายอยู่สวยอยู่นะพี่
มันแต่มันได้สวยไงไอ้ที่เราต่อราคาอย่างนี้ได้เพราะว่าพระพี่ค่อนข้างสวย ดี แต่อันเนี้ยด้านหน้าด้านหน้าจะดีกว่าด้านหลังนะ
ครับ
หน้าหน้าน่าจะโอเคหน่อยแต่หลังเห็นปะ
ใช่หลังจะ
หลังจะ drop ๆนิดนึงแต่ด้านหน้าโอเคใช้ได้ นะ
ครับโอเค
อันนี้เว้นเว้นให้ผมเติมมันเป็นชุดย่อย
ขอให้ห้าร้อยเอาครับนะพี่ให้ผมเถอะ อะไรห้าร้อยครับ ผมก็ขาดเยอะพี่ผมว่า
เข้า ผมก็ใจ
ผมก็เต็ม
ผมอยากซื้อพี่นะอยากจะเพิ่มยอดเข้าไป แต่เนี่ยผมผมอ่านว่าผมซื้อสักประมาณสิบตอนใจจริงตอนแรกกะซื้อสักสิบห้า แต่ผมรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะทุนทุนพี่มาค่อนข้างนั่น นี่พี่ซื้อมาเท่านี้ใช่ไหม
ฮะ
ซื้อมาเท่านี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่คือรวม อันนี้คือรวม อันนี้คือรวมยอดนี้
ไม่รู้เขียนได้ว่าซื้อมาทั้งหมดเท่านี้จะขาดจะขาดทุนพันห้า
ไม่ไม่ ไม่ใช่ อันนี้คือยอดที่รวมแล้วผมบวกอันนี้เข้าไปว่ามันถึงเท่าไหร่แค่นั้นเอง
อ๋อ
นะพี่เบ่งได้สององค์นี้พี่เชื่อผมเถอะห้าพันเอง
เนี่ยมันจะมาเหนื่อยก็ตัวพวกนี้แหละ
แต่องค์นี้มัน
ตอนนี้เกี่ยงอยู่เท่าไหร่เกี่ยงอยู่ห้าพัน สองพันเนี่ยได้ไหมสองพันหรือห้าพัน
ยี่สิบสอง
ผมให้พี่ยี่สิบสองแปด
ยี่
ใช่พี่เอาผมยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
อืม
พี่ให้ผมยี่สิบสองยี่สิบสองห้าใช่ไหม
ใช่ยี่สิบสองห้าแล้วก็มาขยับเป็นยี่สิบสองแปด
สองหมื่นสองแสนสองหมื่นห้าพันที่พี่ให้ผมอะใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนแรกมันตอนแรกมันสองแสนสองหมื่นห้าพันแล้วผมมาให้พี่เป็นสองแสนสองหมื่นแปดพัน
ขอพี่ยี่สิบสาม ให้ผมเฮออีกสองพันให้ผมเฮอ
อ่ะ
อ่ะนะ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเคจะได้
อ่ะ ครับได้จบ
โอเคเดี๋ยวผมคิดยอดให้ สี่หมื่นห้า สองหมื่นห้าหนึ่งหมื่นห้า สามสิบห้า สี่สิบหก บวกสองแสนสามหมื่น สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ไม่อย่าบอกว่าปัดนะ
โอ้โห
เพราะมันปัดมาทุกอันเลยแหละ
โอ้ดักตลอดเลยอ่ะโอ้โหให้น้องก็ไม่ถึงห้าร้อยเงี้ย
เออ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
มันไม่เต็มนะพี่มันเป็นเศษนะห้าร้อยอ่ะ
เห็นไหมอ่ะเอาไปโอเคก็เป็นสี่แสนหกหมื่นสองพัน
ครับ
พี่เช็คยอดดู
ครับ
นะครับสี่แสนหกหมื่นสองพัน
เสียนมครับ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สรุปนะครับลูกค้าชลบุรีเจ้านี้นะครับทางเราได้ซื้อนะครับได้ซื้อมาทั้งหมดในราคา สี่แสนหกหมื่นสองพัน นะครับ ท่านใดนะครับที่มีพระเครื่องพระบูชาเหรียญเกจิอาจารย์นะครับต้องการจะปล่อยให้เราแบบนี้ทางเรายินดีนะครับส่งรูปภาพมาพิจารณาเบื้องต้นได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ